งาน สามวันคือ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่าน นายก องค์การบริหารไม่ได้ ปัจจุบันลูกๆที่เรียนสายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีวะ
โรงเรียนเทศบาลเจ็ดวัดแก่งขนุน
แม่หนุ่มอะไรเนี่ย
ภาษาจีน
ได้เลย
ไปแล้ว ไอ้หนูไอ้หนูสองคนเลย
ของหวาน แอลกอฮอล์ ข้าวโพดให้มันเกิดความหลากหลาย มันก็จะทำให้
เป็นปลาที่แห้งแล้วเอามาบดเป็นน้ำค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นมันแห้งแล้วเป็นผสมน้ำ
จากปลาแห้ง
เอา คนชอบผลิตพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ได้อาจารย์แนะนำรีวิวก็เลยรีบไปกันใหญ่เลยนะ ค่าจ้างเท่าไหร่ ก็พูดกันเป็นเรื่อง business เลย
ต้องแล้วแต่จำนวนแขก
สมมติแขกแขกสองร้อยคน
สองร้อยคนคิดยังไงลูกสองร้อยคน
ใช้เป็นบูธ
แขกสองร้อยคนคิดเท่าไหร่
จ้ะเนี่ยที่สารกลางเนี่ย
อ๋อ ก็ตี
เท่าไหร่
แขกกันเกือบสองร้อยอะค่ะท่านเกือบสองร้อยค่ะท่านแต่ว่าขึ้นอยู่กับ
เท่าไหร่จ๊ะ ฮะ ไม่ราคาเท่าไหร่
ก็ขึ้นอยู่กับแอลกอฮอล์ที่ใช้อะค่ะขึ้นอยู่กับแอลกอฮอล์ที่ใช้ด้วยค่ะว่าจะใช้แบบไหน
คน แอลกอฮอล์ที่ใช้ใช้อะไร
ก็อย่างบอกว่าใช้มาการิต้าจะทำเป็นเป็นมาการิต้าหรือจะสูตรบูโรโซหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เน้นไม่เน้นแอลกอฮอล์มากมายหรอกคือต้องการจะเอาผลงานของลูกๆไปโชว์
อ๋อก็ตีไปหัวละร้อย
เนี่ยกำลังกำลังคิดจะจะจ้างไปออกอะไรเนี่ยไอ้ thank you party
ค่ะ อ๋อ
ไอ้ที่งานกาชาดที่อะไรเนี่ย
ตีหัวละร้อยก็ตีตีหัวละร้อย
ร้อยหนึ่งค่ะ
นะ
ก็ได้ค่ะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ไม่ราคาเท่าไหร่คิดราคาเท่าไหร่
หัวละร้อย
อากาศร้อนๆนี่คนละเรื่องเลยนะไม่คนละ feel นะ เออเก่ง
ใช่ค่ะจากเมืองฮาร์บินประเทศจีนนะคะ ซึ่งตอนนี้ท่านผู้ว่าก็ได้ชมการแกะสลักน้ำแข็ง
ปีหน้าอีกปีหน้าอีก เออ ผลงานของนักศึกษาอาชีวะสระบุรีทุกคนนะครับ ทุกๆผลงานทุกๆชิ้นงาน เพราะว่ามันเป็นผลงานที่สร้างสรรค์นะครับ จากไอเดียจากจินตนาการนะครับ แล้วก็จากองค์ความรู้ที่คณะครูอาจารย์ได้มอบให้เนี่ยวันนี้ต้องขอเอ่อต้องกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าถ้ามีโอกาสอยากเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยได้มาชม แล้วก็มาภาคภูมิใจแทนลูกหลานของเรานะครับ ที่มี ผลงานดีเด่นหลากหลายฮะบางทีคาดไม่ถึงนะฮะว่าเป็นความคิดของลูกๆเรานะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองต่อสังคมนะครับ ต่อ ชุมชนแล้วก็ต่อประเทศชาติ เพราะว่าหลายๆผลิตภัณฑ์เนี่ยมันสามารถที่จะไปส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มโอท็อปนะครับ ในการที่ไปต่อยอด แล้วก็เพิ่มพูนรายได้ให้แก่ทางพี่น้องประชาชนได้
ขึ้นสนิมใกล้ไม่ได้ ตัดยังไงวะเนี่ย รับได้
ค่ะ
ว่าน้ำมันใส่ก่อน
อ๋อ